เจริญพรสาธุชนทุกท่านนะ วันนี้วันพระ 15 ค่ำ เป็นวันพระใหญ่นะ เราก็น้อมนำถวายดอกไม้บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กล่าวคำถวายดอกไม้พร้อมๆ กันนะ Imāni mayaṃ bhante ratanabupphāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni ratanabupphāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya nibbānāya ca. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายช่อดอกไม้ พวงมาลัยมะลิ เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า เพื่อบูชาพระมงคลเทพมุนี และเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ขออนุโมทนาบุญท่านเจ้าภาพ ถวายดอกไม้บูชาพระในวันนี้ด้วยนะ กัลยาณมิตรทำนอง มณีมาศ พร้อมครอบครัว แล้วก็ยอดกัลยาณมิตรสาธุชนทุกๆ ท่านนะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยบุญด้วยกุศล ขอจงสำเร็จสัมฤทธิผลจงทุกสิ่งทุกประการเทอญ สาธุ ถวายดอกไม้บูชาพระกันนะ